อ่ะ
นอนพิงแม่ดูก็ได้ แม่ดูด้วย แม่จะนอน
อย่าเอ เอ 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 เฮ ปาน้ำ ไม่ปาก ปัตทโย เอ๋ตัวใหญ่นี่ใหญ่ ว้า ตัวนี้ตักอยู่วันนี้ อีกตัวนี้ หาตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่สี่เหลี่ยมยังเห็นมันตาย ตัวนี้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวข้างในอะไรข้างในอะไรวะ ข้างในมันคืออะไร ตัวนี้ จับ เบ็ดเจ็บเบ็ดเจ็บ อือหือ ไอ้เจ้ย อ๋อ นี่เยอะ อือหือ เกือบ เอ ได้เท่าไหร่ เอา 2กับ0 2กับ0นะนั่นนะ แต่เว้ยมันตายอะไรวะ คนไหนมันตายไหว กินนิดเดียวตัวนี้ ไม่มีใครกิน ว้ายว้าย ตัวใหญ่มาเลยพลาด โอ้ยเอ้ยทีนี้ ไหนอะ แวบแวบ แวบใหญ่อันนี้ทำไมอะ หน้าตาเนี่ย ตายก็ตายดิ หน้าตาเป็นยังไงวะหน้าตาเป็น <laughs> หน้าตาเป็นแบบนี้ตัวนี้ตัวนี้ อยากมาทางนี้ก็มา แต่กลัว จิกตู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  ตัวใหญ่อยู่นะ ท้องสองแล้ว นี่ตัวนี้ เกือบเท่ากันเลยอ่ะ อีกตัวขาวอีกแล้ว ฮะฮะฮะ คนมันตายก็เขากาประกาศไป กากระบาดนี่คนตายนี่ อะไรอุ้ย คิดว่าตัวอะไรตาย ตรงนี้แคบๆนั่น